สวัสดีค่ะ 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 ครูรุ่งมาแล้วค่ะ ครูรุ่งนะคะ จากเพจครูรุ่งชีวิตขีดเองนะคะ เพจที่สร้างขึ้นมาเพื่อคนที่อยากจะพัฒนาชีวิตนะคะ แต่งตัวไปด้วย เพจที่สร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนชีวิต นะคะ ให้ดีขึ้น นะคะ ใครก็ตามที่คิดจะเปลี่ยนชีวิตตอนนี้เข้ามาในเพจของครูรุ่งนะคะ แล้วคุณจะได้แนวคิดดีๆในการไปปรับใช้ คุณจะได้ ไอเดียดีๆในการนำไปปรับปรุงชีวิต คุณจะได้ข้อคิดดีในการเอาไปลงมือทำเพื่อพัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้ครูรุ่งมาดูเวลาด้วยสามทุ่มครึ่งนะคะสามทุ่มครึ่งประมาณนั้นนะคะคุณจะอยู่กับพวกเราทุกคนที่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงบวกลบไม่เกินนั้นนะไม่ให้ถ้าขาดก็ไม่เยอะถ้าถ้าเกินก็ไม่มากนะคะอ่ะโอเควันนี้ครูรุ่งมาสำหรับ ทุกๆคนที่นะคะสังเกตเห็นนะ คำพูดของเราแต่ละคนอ่ะมันทำให้ชีวิตเราอ่ะเป็นแบบนั้นมันเหมือนเราสั่งชีวิตเราถ้าเราบอกตัวเองเราว่าตื่นเช้าขึ้นมาแต่ละวันบอกว่าชีวิตฉันมันบัดซบฉันมันเป็นคนจนฉันมันเป็นคนไร้ค่าฉันมันเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่ขึ้น เคยเฮ้ยใครเคยบอกตัวเองไหมว่าฉันเป็นคนทำบุญทำคุณคนไม่ขึ้น ถ้าคุณเคยพูดคุณต้องหยุดนะ ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะเป็นคนทำบุญกับคนขึ้น หรือทำบุญกับใครขึ้นคุณอย่าไปบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนทำบุญกับคนไม่ขึ้น ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะคุณจะบอกให้นี่คือพลังแห่งคำพูดทุกอย่างที่คุณบอกตัวเองทุกอย่างที่คุณพูดกับตัวเองนะคะมันจะเท่ากับกรอกสิ่งนั้นให้กับตัวคุณโดยอัตโนมัติด้วยฝีปากของคุณเอง ฉันมันเป็นคนไม่ได้เรื่อง ฉันมันเป็นคนขี้เกียจฉันมันเป็นคน ขี้นู่นขี้นี่ขี้นั่นสารพัดขี้ทุกอย่างคุณเป็นคนใส่ข้อมูลคุณเป็นคนป้อนข้อมูลแล้วคุณก็รับผลของมันด้วยอย่างภาคภูมินะคะดังนั้น คำพูดทั้งหมดมันมีพลังในตัวของมัน ถ้าคุณใส่คำพูดลบๆตั้งแต่ตื่นเช้า คุณจะมีชีวิตที่เจอแบบนั้นวันนั้นทั้งวัน แล้ววันต่อมาพูดอีกคุณก็จะเจอแบบนั้นอีกวันต่อมาพูดอีกคุณก็เจอแบบนั้นอีกสรุปถ้าคุณพูดตลอดหนึ่งอาทิตย์ชีวิตคุณก็เจออีกหนึ่งอาทิตย์คุณพูดตลอดหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนคุณก็เจอแบบนั้นดังนั้นนี่คือผลของคำพูดของเรา นะคะ เราอยากจะให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนเราต้องใส่แบบนั้นไม่ต้องสนใจอะว่าจะจะเขาเรียกอะไรจะใครจะว่าอะไรยังไงไม่ต้องไปสน กรอกสิ่งที่เราอยากได้ เราอยากเราปรารถนาที่จะเป็นแบบไหนอยากจะมีชีวิตที่ดีแบบไหนให้เรากวาดข้อมูลแบบนั้นน่ะมาใส่ในตัวเรา เราอยากจะเป็นคนที่มีเงินมากขึ้นเรากวาดสิ่งเหล่านั้นว่าฉันเป็นคนหาเงินง่ายฉันเป็นคนทำอะไรก็ได้เงิน ไปไหนก็ได้เงินไม่ต้องไปสนใจอ่ะขนาดคุณว่าตัวเองว่าฉันเป็นคนเงินไม่พอเงินขาดฉันเป็นคน หาเช้ากินค่ำคุณยังกรอกตัวเองได้เลยทั้งๆที่เมื่อก่อนมันยังไม่เป็นแบบนั้น จริงหรือไม่จริงไม่รู้คุณกรอกจนตัวคุณเป็นอย่างนั้นฉันกินมาม่า กินอาหารญี่ปุ่นคุณกรอกตัวเองจนคุณได้รับโอกาสแบบนั้นตามที่คุณพูดเลย นะคะดังนั้นนี่คือพลังงานคำพูดอ่ะทีนี้วันนี้นะคะครูครูรุ่งเองนะคะมีพลังงาน ของคำพูดมาเล่าให้ฟังสองคำ นะคะสองคำนะคะคำแรกเลยเข้าไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ไม่เป็นกับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คำพูดที่ อะไรก็ตามที่คุณฟังแล้วมัน รู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าห่อเหี่ยวรู้สึกว่าหดหู่คำเหล่านั้นแหละคือพูดคำพูดพลังงานลบ สงสารจังเลยเนาะโหสงสารจับใจโอ้โหทำไมหดหู่อย่างนี้โอ้ยทำไมชีวิตเราทั้งหมดเนี้ยคือคำพูดพลังงานลบยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ คุณอาจจะมองว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจมีจิตใจดีที่สงสารคนอื่นแต่ไม่คุณกรอกสิ่งนั้นอะเข้าเซลล์ของคุณ กรอกไปในจิตใต้สำนึกสิ่งนั้นมันจะฝัง แล้วเราจะได้รับผลของคำพูดของคุณมันคือเรื่องจริง นะคะดังนั้นตอนนี้เมื่อเรารู้เราต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ใส่คำพูดใหม่เราอยากหาเงินง่ายเราไม่ได้อยากเป็นคนที่ขัดสนเรื่องเงินเราไม่ได้อยากหาเงินยากเราไม่ได้อยากดิ้นจนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเหมือนที่เราเคยพูดกัน เราอยากจะหาเงินง่ายๆฉันหาเงินง่าย ฉันขายของง่าย ฉันได้เงินมาบ่อยแล้วเราก็ได้เงินมาบ่อยคุณขายของคุณได้เงินมาบ่อยคุณได้รับเงินเดือนคุณก็ได้เงินมาบ่อยคุณแค่บางครั้งมันน้อยคุณแค่มองข้าม นะคะเราต้องกรอกสิ่งที่เราปรารถนาเราอะ เรียนรู้มาผิดเรากรอกสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้า เรากรอกสิ่งที่มันเห็นมันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทั้งหลายทั้งปวงทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันไม่ไม่ได้แปลว่าวันนี้คุณไม่มีเงินคุณจะไม่มีเงินตลอดชาติ มันไม่ได้แปลว่าวันนี้คุณไม่พอเงินไม่พอมันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่พอตลอดชาติ มันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เราไม่มีความจำเป็นต้องเก็บมันมากอดไว้ปล่อยให้มันผ่านไปกับวันนี้วันนี้มันค่ำแล้วเข้านอนทุกอย่างจะจบลงพรุ่งนี้เช้าเริ่มใหม่ ถ้าคุณตระหนักแล้วว่าโอเคครับคำพูดของคุณมีพลังงานอยู่ในตัวแล้วมันสร้างชีวิตใหม่วันนี้จบไปปล่อยมันนอนเลิก พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาใหม่กรอกข้อมูลใหม่ นะคะคุณจะให้ข้อมูลให้คำสองคำนี้ไปใช้เพื่อปรับเปลี่ยนนะคะคำที่หนึ่ง คำนี้มันจะรู้สึกว่า มันยากมันเหนื่อยมันหนักมันแสนเข็ญคือคำว่า ต้อง ฉันต้องทำ ต้องไปทำงานอีกแล้วเหรอ โห ไม่อยากไปเลยอะ ง่วง ต้องไปทำงานอีกแล้ว โห ไม่อยากไปเลย วันนี้ฝนตก ต้องไปอีกแล้วเหรอ คำว่าต้อง มันฟังแล้วมัน มัน มันคือถูกบังคับให้ทำ มันคือถูกบังคับให้ไป มันคือไม่ได้อยากทำ แต่แกต้องทำ ฟังแล้วเหนื่อยไหม ฟังแล้วเหนื่อย ฟังแล้วเครียด ฟังแล้วกดดัน เหมือนบอกว่าฉันไม่อยากทำหรอก แต่มันต้องทำอ่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ ฉันไม่อยากทำ แต่มันต้องทำ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำแล้ว อาจจะแลกกับเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย คำนี้คือคำที่ทำให้เราเหนื่อย ทีนี้เราแค่ปรับเปลี่ยนถามว่าความหมายยังเหมือนเดิมไหมความหมายเหมือนเดิม แต่คุณลองดูนะ ถ้าครูเปลี่ยนจากคำว่าต้อง นะคะ สมมุติว่า เราบอกว่าเราต้องการ จะลดน้ำหนัก เราอ้วน เราต้องการจะลดน้ำหนัก เรา หมอบอกว่า ต้องงดอาหาร ต้องออกกำลังกาย ฟังดูเป็นไง อาหารก็ต้องงด ออกกำลัง ออกกำลังกายก็ต้องไป ต้องวิ่งตอนเช้าทุกวัน ต้องงดอาหาร ต้องงดสิ่งที่เราอยากกิน ที่ชอบกิน เรื่องใหญ่เลยใช่ไหม พอบอกว่าต้องปุ๊บ โอ้โห ตื่นไปออกกำลังกาย โอ้ย มันต้องทำ รู้สึกว่ามัน มันต้องฉุดกระชากลากถูตัวเองให้ออกจากที่นอนแล้วไปออกวิ่งออกกำลังกาย ต้องงดอาหาร โอ้โห เห็นแล้วอยากกินแต่โอ้โห ต้องงด เพราะว่า ถูกสั่งมาให้งด เห็นไหม รู้สึกว่าทรมานจิตใจไหม ทีนี้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนจากคำว่าต้อง ความหมายคุณยังต้องทำเหมือนเดิม คุณยังต้องกำลังออกกำลังกาย คุณยังต้องงดอาหาร แต่ความหมายก็คือ เฮ้ย ฉัน ได้ตื่นมาออกกำลังกายอ่ะ เฮ้ย ฉันได้ตื่นมาออกกำลังกาย เพื่ออะไร เพื่อ ร่างกายฉันจะได้แข็งแรงแล้ว น้ำหนักลดแล้วสวยด้วย เห็นไหม ความหมายเดียวกันคือน้ำหนักลดแล้วสวยด้วย แต่ทันทีที่เราเปลี่ยนจากคำว่า เฮ้ย ต้องออกไปวิ่งอ่ะ น้ำหนักจะได้ลด จะได้สวย กับการว่า เฮ้ย เฮ้ย ฉันได้ตื่น มีโอกาสนะคะ ฉันได้ออกไปวิ่ง ร่างกายแข็งแรง ได้ลดน้ำหนักแล้วก็สวยด้วย ในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าเกิด อาหาร โห ต้อง ต้องงดอาหาร แต่ถ้าเราบอกตัวเองว่า เฮ้ย เรา มีโอกาสได้เว้นจากอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เราจะได้มีสุขภาพที่ดี เห็นไหม เราแค่เปลี่ยน เปลี่ยนจากคำว่าต้องมาเป็นคำว่าได้มีโอกาสได้รับ ได้มีโอกาสไปวิ่ง ได้มีโอกาสได้ลดอาหารที่เป็นขยะออก เห็นไหมเปลี่ยนจากคำว่าต้องเป็นคำว่าได้รับคำว่าได้รับความหมายมันดีกว่ามันคือได้รับสิ่งดีๆนะคะถ้าเกิดต้องนี่มันดูเหนื่อยฉุดกระชากลากถูโอ้โหดันกันน่าดูเลยเพราะมันรู้สึกว่ามันจำเป็นต้อง เห็นไหมคะนี่คือคำแค่ปรับคำใหม่ๆนี่คือพลังงานคำพูดถ้าคุณใส่คำว่าต้องมันเป็นพลังงานด้านลบที่แบบรู้สึกเหนื่อยหนักแต่ถ้าคุณเปลี่ยนคำว่าได้รับโอกาสหรือว่าได้ในสิ่งนั้น คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเหนื่อยน้อยลงมันเบาลงอย่างเช่นเฮ้ยฉันต้องไปทำงานนะไม่อยากไปเลยแต่ต้องไปทำงานเพื่อแลกกับเงินมาซื้อข้าวให้ลูกกินเพื่อแลกกับเงินเข้าบ้าน ต้องไปทำงานเพื่อแลกกับเงินมาซื้อข้าว เหนื่อยไหมโหไม่อยากไปอะแต่ต้องอะ แต่ถ้าบอกคุณตื่นเช้าขึ้นมาเฮ้ยฉันมีโอกาสได้มีงานทำ เฮ้ยฉันมีงานทำฉันได้มีโอกาสมีงานทำเพื่อที่จะได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวฉันมีโอกาสได้งานบางคนไม่มีงานทำความหมายเดียวกันคือความหมายยังไงคุณก็ต้องทำงานแต่ เปลี่ยนคำพูดกับกลายว่าคุณได้มีโอกาสมีงานบางคนน่ะอยากมีงานแต่เขาไม่มี แต่ผลลัพธ์คือคุณได้เงิน แต่ไม่ได้แปลว่าต้องไปทำงานแล้วได้เงินแต่ความหมายคือเฮ้ยฉันมีงานทำอ่ะ ฉันมีโอกาสได้มีงานทำแล้วได้เงินเห็นไหมความหมายเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนการไปทำงานเปลี่ยนยิ้มไปทำงานเพราะอะไรฉันจะได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวฉันจะได้เงินมาใช้จ่ายในสิ่งที่ฉันปรารถนา เห็นไหมพอเปลี่ยนกับคำว่าต้องมาเป็นคำว่าได้รับหรือว่าได้มีโอกาสความหมายเปลี่ยนเลยนี่คือพลังงานของคำพูดทั้งๆที่มันเหมือนกันผลของมันเหมือนกัน นะคะนี่คือคำแรกคำว่าต้อง คำที่สองนะคะคำที่สองที่เราใช้บ่อยๆแล้วบางคนเกิดผลบางคนไม่เกิดผลหรือส่วนใหญ่ไม่เกิดผล คำว่า อยาก อยาก มันเป็นคำที่รู้สึกว่าฟังแล้วมันก็ เครียดนะกดดันนะ เฮ้ยอยากได้อ่ะ อยากได้รถอ่ะ แต่ส่วนใหญ่คำว่าอยากจะมีคำว่าแต่ตามมาสำหรับคนที่เก่งในเรื่องการหาเหตุผลมาสนับสนุนความคิดตัวเองหาเหตุผลมาเข้าข้างความขี้เกียจของตัวเองหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองจะได้ไม่ต้องทำในสิ่งนั้น มันเป็นวิธีการหาเหตุผลที่สวยงามมาสนับสนุนความคิดตัวเองนะคะอยากนะแต่ ฉันอยากได้รถคันนี้นะ แต่ ไม่มีเงินซื้อหรอก ฉันอยากได้บ้านนะแต่ไม่มีปัญญาหรอก คำว่าอยาก นะคะให้คำว่าอยากมันเป็นคำที่ห่างไกลกับความเป็นจริงมันเป็นคำที่พูดลอยๆความหมายของมันก็มันไม่ได้มีอะไรมันคือเกิดกิเลสอย่างเดียวทำให้เรารู้สึกกดดันบางคนอยากมากทรมานอยากได้แต่รู้ว่าตัวเองไม่มีปัญญาก็ เกิดความเครียดใช่ไหม ทีนี้คำนี้มันเป็นคำที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้มันเป็นคำว่าจะ มันเป็นคำว่าอยากมันเป็นคำว่าอยากจะได้อยากได้จะได้มันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ทีนี้ สิ่งที่จะเปลี่ยนให้ใจมันรู้สึกว่ามีพลังงานบวกให้ความหมายของพลังงานมันเปลี่ยนค่าไปจากคำว่าอยากให้เปลี่ยนเป็นประโยคปัจจุบันเลยเป็นประโยคปัจจุบันเป็นเทนส์ปัจจุบันเลยจากคำว่าอยากมันเป็นอนาคตคำว่าจะมันเป็นอนาคตฉันอยากจะได้จังเลยฉันอยากจะมีจังเลยฉันอยากจะได้ตำแหน่งนี้จังเลย มันเป็นคำที่อยู่ในอนาคตมันเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า นะคะทีนี้ครูรุ่งจะบอกแบบนี้ ครูรุ่งจะบอกแบบนี้ นะคะ ให้เปลี่ยนเทนส์จากอนาคตมาเป็นเทนส์ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เลย ฉันอยากรวย แล้วก็บอกตัวเองว่าแต่ไม่มีปัญญาหรอกเพราะว่าโอ้โหเหตุผลบอกว่าหลายพันประการเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยค่ะ จริงหรือไม่จริงไม่รู้แค่เปลี่ยนประโยคให้ใจมันชุ่มให้พลังงานของคำพูดให้มันแผ่กระจายพลังงานบวกออกไปก่อนฉันอยากรวยใช่ไหมเปลี่ยนเลยฉันรวยได้ จากประโยคที่ว่าฉันจะมีรถคันนี้ฉันอยากมีรถคันนี้มันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นบอกไปเลยว่าฉันมีรถคันนี้ได้ ฉันอยากมีเงินสิบล้านฉันจะมีเงินสิบล้านฉันจะต้องมีเงินสิบล้านเปลี่ยนคำเหล่านั้นเป็นประโยค ปัจจุบันเลยฉันมีเงินสิบล้านได้ ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่ากรอกหัว คำนี้ไว้ก่อนฉันมีได้ อยากเป็นอะไร ฉันอยากเป็นเศรษฐีเกิดขึ้นยังยัง ฉันจะต้องเป็นเศรษฐีให้ได้เกิดขึ้นหรือยังยังถ้าจะต้องจะเหนื่อยหนัก จะต้องเหนื่อยหนักฉันอยากอยู่ไกลมาก ฉันเป็นเศรษฐีได้เอาประโยควางประโยคปัจจุบันเลยฉันเป็นเศรษฐีได้ความหมายคืออะไรคะคุณลุงคะ ความหมายก็คือเมื่อเราใส่ประโยคแบบนี้เหมือนกับที่เราบอกตัวเองว่ากูมันต่ำต้อย กูมันด้อยค่ากูมันไม่มีเหมือนคนอื่นทั้งหมดนี่คือประโยคปัจจุบัน คุณเห็นอะไรไหม กูมันทำบุญกับคนไม่ขึ้นประโยคปัจจุบันเดี๋ยวนี้เลยใส่หัวตรงไปเลยเข้าเซลล์ประสาทเข้าเซลล์ทุกอนู กูมันเป็นคนไม่มีค่าใส่ลงไปมันเข้าไปหมดเลย เหมือนกันค่ะคุณพูดเพื่ออะไร คุณพูดเพื่ออะไร เพื่ออะไร เพื่อให้ใจคุณตกเหรอ คุณพูดเพราะว่าเห็นมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้า ในเมื่อคุณรู้ว่าจิตใต้สำนึกของคุณสมองของคุณเขารับรู้พลังงานแล้วเขาแปลงสารให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง ทำไมคุณไม่กรอกอ่ะ แทนที่คุณบอกฉันเป็นคนทำบุญคนไม่ขึ้น คุณก็จะกลายเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น เพราะคุณกรอกทุกวัน ครูรุ่งเคยกรอกมาก่อน ก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะ กรอกใหม่ คุณอยากเป็นเศรษฐีใช่ไหม ฉันเป็นเศรษฐีได้ คุณอยากมีเงินล้าน ฉันมีเงินล้านได้ วางประโยคให้อยู่ข้างหน้า เป็น เป็นประโยค เป็น present tense เป็นประโยคปัจจุบัน ฉันอยากมีบ้านสวยๆ ฉันพูดเลย ฉันมีบ้านสวยๆได้ ฉันอยากประสบความสำเร็จจังเลย ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขา ฉันประสบความสำเร็จได้ วางประโยคแบบนี้แล้วพูดบ่อยๆ ทำทีๆ ครูรุ่งจะบอกแบบนี้ ครูรุ่งจะบอกว่า การฝึกเปลี่ยนนิสัยใหม่ เราเปลี่ยนชีวิตของเราเนี่ย เราทำให้ทีๆ ทำให้บ่อยๆ ทำให้ติดๆกัน ความหมายคือทำทีๆ ทำทีๆ จะเป็นผล จะเห็นผลได้เร็ว ไม่เกี่ยวกับระยะเวลานะคะ เอาสมมตินะ สมมติว่ามีคนคนหนึ่งเริ่มเปลี่ยนชีวิต เริ่มฝึกพัฒนาชีวิต เมื่อปีที่แล้วพร้อมกัน คนสองคนพร้อมกัน นายกกับนายขอ นายกเริ่มต้นวันเดียวกันกับนายขอ เริ่มเลย แต่นายกเนี่ยทำบ้าง นึกได้บ้าง หยุดบ้าง ปล่อยบ้าง ไม่ ไม่ทำบ้าง ผ่านไปหนึ่งปีมาถึงวันนี้ กับนายขอ ทำถี่ ทำบ่อย ทำ ทำตลอด นึกถึงตลอด เปลี่ยนตลอด กรอกคำพูดใหม่ ทันที่จะพูดคำพูดเก่า กรอกคำพูดใหม่ใส่เข้าไป เขาเปลี่ยนทำถี่ ทำถี่ ทำถี่ เขาหนึ่งเดือนผ่านมา หลังจากที่เริ่ม เริ่มเปลี่ยน ชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน แต่นายกจนกระทั่งหนึ่งปีผ่านไป ชีวิตเขายังไม่เปลี่ยน เพราะอะไรคะ เขาทำไม่ถี่พอ ทำไม่สม่ำเสมอ ดังนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลา การฝึกชีวิต การพัฒนาชีวิต การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ขึ้นอยู่กับความถี่ในการลงมือทำนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราถี่แค่ไหน เรานึกถึงบ่อยแค่ไหน ทุกครั้งที่จะบอกตัวเองว่าฉันมันไม่ได้หยุดประโยค แล้วบอกว่าฉันเป็นคนเก่ง ฉันทำได้ ฉันเป็นคนดี ฉันอะไรอะไรที่คุณอยากจะได้คุณกรอกเข้าไป พูดบ่อยๆ พูดทีๆ แล้วมันฝังหัวของคุณ มันลงไปในตัวของคุณทุกวัน มันจะค่อยๆเปลี่ยนวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไป ชีวิตคุณจะค่อยๆพัฒนาขึ้น จากที่เป็นคนไม่ได้เรื่อง จากที่เป็นคนทำบุญคนไม่ขึ้น จากที่เป็นคนไม่เอาไหน คุณจะสังเกตตัวเองว่าคุณจะพัฒนาและเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆ ลองเอาไปทำดู นะคะ ลองเอาไปทำดู เพราะว่าทุกอย่างทุก ทุกครั้งที่คุณทำสมองของคุณเขาจะจำ จิตใต้สำนึกของคุณเขาจะจำประโยคของคุณ ทุกครั้งที่คุณด่าตัวเองว่าอีโง่ เขาก็จะจำว่าเฮ้ยกูมันโง่นี่หว่า พอลงจะลงมือทำอะไรใหม่ๆก็จะบอกว่าทำไม่ได้หรอกแกมันแกมันไม่คู่ควร เขาก็จะเกาะลงไปเฮ้ยตัวนี้มันไม่คู่ควรนี่หว่า แล้วมันจะฝังทุกอย่างมันจะกลายเป็นนิสัยคุณ มันจะส่งผลออกมาถึงการ แสดงตัวของคุณต่อที่สาธารณะ คุณจะขาดความมั่นใจ คุณจะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ ดังนั้นใส่ใหม่ กรอกข้อมูลใหม่ คุณอยากเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง คุณอยากเป็นคนรวย ฉันเป็นคนรวยได้ คุณอยากเป็น เจ้าของรถคันงาม ฉันเป็นเจ้าของรถคันงามได้ ความหมายคือมันจะเกิดขึ้นได้ ความหมายคือมันจะเป็นได้ ถึงแม้ตอนนี้มันจะยังไม่ใช่ แต่มันจะเป็นได้ เรากรอกสิ่งนี้เข้าตัวเราบ่อยๆ ให้เซลล์ทุกเซลล์ให้ ทุกอนูรูขุมขนของเราเต็มไปด้วยความรู้สึกดี ความคิดดีต่อตัวเอง ใส่ข้อมูลในทางในด้านความเป็นไปได้ในด้านบวกให้กับตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ที่มันเต็มเซลล์เซลล์มันเต็ม คุณจะรู้ได้เลยว่าชีวิตคุณอะพัฒนาไปได้ไกลมากๆ คุณลุงบอกเลยว่าคุณจะจำคนตัวตัวตนคนเดิมของคุณไม่ได้ เมื่อคุณเริ่มพัฒนา เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย เดือนหนึ่งผ่านไปคุณจะเห็นความแตกต่าง คุณต้องทำถี่นะคะ คุณต้องทำถี่นะ คุณต้องนึกถึงแล้วก็เปลี่ยนเลย ทันทีแทนที่จะพูดออกมาว่าฉันเป็นคนที่ กลับเดี๋ยวนั้นเลยเปลี่ยนใหม่ เอาสิ่งที่อยู่ตรงข้ามมาวางแทน ทำทีๆ ทำบ่อยๆ ทำให้ถึงเครื่อง แล้วแกงคุณจะอร่อย เออ ทำให้ถึง ทุกครั้งที่นึกได้ให้ทำ แล้วคุณจะกลายเป็นคนใหม่โดยไม่รู้ตัว ค่อยๆพัฒนาวันละเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีกว่าที่คุณไม่ทำอะไรเลย ทุกอย่างผ่านไปสิบปีชีวีก็เหมือนเดิม โอเคนะคะ ครูฝากไว้สำหรับคำพูด พลังคำพูดทุกที่ คุณสังเกตเลยนะ ไม่ว่า จะอยู่สังคมแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นสังคมในครอบครัว สังคมที่ทำงาน สังคมในที่โรงเรียน สังคมในที่ร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ากลุ่มไหนที่มีแต่คำพูดลบๆ สมมติว่าบ้านไหนที่มีแต่การด่าทอ มีแต่การบ่น ตื่นเช้ามามีแต่บ่น มีแต่ด่า มีแต่ว่า คุณลองสัมผัสพลังงานบ้านหลังนั้น มันจะเป็นเต็มไปด้วยความร้อนรุ่ม ใครที่อยู่ก็จะรู้สึกมันร้อน มันระอุ มันไม่อยากอยู่ อยู่แล้วใจมันก็ขุ่นใจมันก็มัวหาความสุขไม่ได้ แต่ถ้าบ้านไหนที่ตื่นมายิ้มให้กันมีคำชม มีคำปลอบใจ มีแต่คำกำลังใจดีๆให้กันบ้านนั้นนะคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เต็มด้วยพลังงานอันรื่นรม บ้านจะร่มเย็นทุกคนอยู่จะมีความสุขมีแต่เสียงหัวเราะ นี่คือพลังงานแห่งคำพูด พลังงานที่คุณสื่อออกมาที่คุณส่งออกมาจากคนแต่ละคนในสถานที่นั้นๆนะคะ วันนี้อยู่ที่ตัวเราแล้ว เราอยากจะให้สังคมรอบข้างเราเป็นแบบไหน เราส่งพลังงานคำพูดแบบนั้นออก เราส่งการปฏิบัติส่งคลื่นพลังงานเหล่านั้นออกไป เมื่อคนที่อยู่รอบข้างเราเขาสัมผัสได้ เราจะส่งพลังงานนั้นสื่อออกมาหากัน แล้วบ้านนั้นจะมีแต่ความสุข โอเค วันนี้นะ ครูรุ่งจะไปแล้วนะ ครูรุ่งฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณนะทุกคนนะที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ให้เข้ามาหาเพจครูรุ่งบ่อยๆ ครูรุ่งฝากเพจไว้ด้วย ครูรุ่งชีวิตขีดเอง มาเก็บเอาข้อมูล มาเก็บเอาความรู้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปปรับเปลี่ยนชีวิต เราเปลี่ยนชีวิตของเราแม้เพียงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วันก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย วันก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วชีวิตคุณจะพัฒนาขึ้นเพื่อใครคะครูขา เพื่อตัวของเรา และเพื่อลูกๆหลานๆ เพื่อคนที่อยู่รอบข้างเราทุกคนจะได้อยู่กับพลังงานบวก พลังงานแห่งความสุขไม่ทุกข์ทรมาน โอเคนะคะ วันนี้ครูไปแล้วนะคะ เวลาน่ารักมากเลยนะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง จนกว่าจะเจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดๆไปนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เพจครูรุ่งชีวิตกิจเอง วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ